ผมผกลสมุกไกรคำพันธ์ครับ วิ่งสาย 11 ก็กลัวเหมือนกันครับ ก็ผ้าปิดปากตลอด <laughs> ก็เวลากลับบ้านก็ทานน้ำอุ่นน้ำขิงประจำครับ น้ำขิงใส่กระชายกินน้ำร้อนตลอด ก็ภูมิใจที่ว่าได้ฉีดยาแล้ว3 เข็มแล้ว ก็มั่นใจเนี่ย <laughs> เพราะผมก็โดนเคยกักตัวมาแล้ว14 วัน หลานมันติดอยู่ที่สาย 2แล้วผมก็เลยโดนกักตัวกินข้าวด้วยกัน นั่งอยู่ในรถเก๋งด้วยกันวันนั้น ก็เลยไปโดนกักตัวเพิ่งมาทำงานได้6 วันเนี่ย ขึ้นทำงาน ได้รับ2 ชุดครับ ครับ ก็ลงแอปแล้วก็มีพนักงานไปเบิกมาให้ครับ ก็ให้ผู้โดยสารมั่นใจได้เลยครับ <laughs> เพราะว่าวัคซีนก็ไปฉีดมาแล้วครับ3 เข็มแล้วก็มีทางแพทย์มาแจกชุดตรวจคนละ2 ชิ้น 5 วันตรวจครั้งหนึ่งมี2 ชุด ก็ผู้โดยสารก็คือมั่นใจได้เลยครับ